ค่ะวันนี้จะมาเสนอเรื่องง่ายๆ หลายคนคงรู้วิธี บวกลบเศษส่วนแบบนี้แล้ว แต่ว่าอยากจะมาแบ่งปันสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองทำวิธีนี้ดู นะคะ คือโดยส่วนตัวเองแล้วเนี่ย ตอนที่เรียนเนี่ยไม่เคยเรียนวิธีนี้ แล้วพอได้มาสอน แล้วเห็นนักเรียนทำวิธีนี้ก็เลย เรียนรู้จากนักเรียนว่าเอ๊ะ มันมันมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ คือปกติเนี่ย สมมุติว่าเวลาเรามีการบวกเศษส่วน สมมุติว่าเรามีอะไรแบบ นี้ สิ่งที่เคยทำเราก็จะเปลี่ยน เศษส่วนภาษาอังกฤษเรียกว่า fractions นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจาก mixed number หรือจำนวนคละเนี่ยให้เป็น fraction หรือเป็นเศษเกินของเรา สามคูณสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดก็เลยเป็นเจ็ดส่วนสาม หกคูณสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า เสร็จแล้วเราก็ต้องทำข้างล่างให้เหมือนกัน ข้างล่างก็คือตัว ส่วนหรือเรียกว่า denominator หกกับสามเราทำสามให้เป็นหกโดยการคูณสอง กลายเป็นสิบสี่ส่วนหก บวกสิบเก้าส่วนหก เมื่อ denominators เหมือนกันแล้ว เราก็เอามันมาบวกกันได้เลย ก็ได้เป็นสามสิบสามส่วนหก เสร็จแล้วส่วนใหญ่พอมันเป็นเศษเกิน เราก็จะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละหรือ mixed numbers ก็ได้เป็นห้าเหลือเศษสามส่วนหกทำให้สวยกว่านี้นิดนึงก็เป็นห้า หนึ่งส่วนสอง อันนี้คือวิธีที่เคยทำมานะคะ แต่คราวนี้ พอมีโอกาสได้สอนแล้วเห็นนักเรียนทำ เขาบอกว่าโอเคเรามาดูเลขข้างหน้ากัน เรามีสองกับเรามีสามแล้วก็จับมันมาบวกกันเลยกลายเป็นห้า ตัวเศษส่วนเนี้ยหนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนหกเราค่อยมาจัดการมันทีหลัง ใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีสองแล้วก็มีหนึ่งส่วนสามเนี่ยเรามาแยกกันได้เพราะเรามีสองแล้วเราก็มีอีกเศษหนึ่งส่วนสาม เรามีสามแล้วเราก็มีเศษหนึ่งส่วนหกเพราะฉะนั้นเราเอาสามบวกสองเราได้ห้าแล้วก็เหลือไอ้ตัวเศษส่วนตรงเนี้ยที่เอามาบวกกัน เราทำข้างล่างให้เหมือนกันก็คูณสองคูณสอง กลายเป็นสองส่วนหกบวกหนึ่งส่วนหกกลายเป็นสามส่วนหก เรามีห้ากับอีกส่วนเท่านี้ก็คือสามส่วนหกก็กลายเป็นห้า สามส่วนหกซึ่งก็คือห้า หนึ่งส่วนสอง โอเคนะคะลองทำอีกทีนึงสมมุติว่าเรามีหก หนึ่งส่วนสี่ บวกด้วยแปด สามส่วน หก อ่าสามส่วนหก ไม่สวย สามส่วนหกมันคือหนึ่งส่วนสองขอเปลี่ยนเป็นห้าส่วนหกแล้วกัน โอเค เหมือนเดิม หก หนึ่งส่วนสี่ จับมาแยกกัน หก หนึ่งส่วนสี่ บวก แปด ห้า ส่วนหก หก บวก แปด เป็น สิบสี่ หนึ่งส่วนสี่ กับอีก ห้าส่วนหก เราทำตัว denominators ให้เป็น สิบสอง แล้วกัน สี่ เป็น สิบสอง คูณ สาม งั้น หนึ่ง ต้องคูณ สาม หก เป็น สิบสอง คูณ สอง งั้น ห้า ก็ต้องคูณ สอง ก็กลายเป็น สิบสี่ บวกด้วย สิบสาม ส่วน สิบสอง โอเคนะคะ อันเนี้ยพอเราเอามันมารวมกัน มันก็จะได้ สิบสี่ สิบสาม ส่วน สิบสอง แต่เจ้าเนี้ยมันเกิน หนึ่ง มา งั้นถ้ามันเกิน หนึ่ง เราก็เอา หนึ่ง มาใส่เป็น สิบห้า ซะ เพราะ สิบสอง ส่วน สิบสอง มันคือ หนึ่ง แต่นี่มัน สิบสาม ส่วน สิบสอง เพราะฉะนั้นพอเราเอา หนึ่ง มาใส่ สิบสี่ ให้เป็น สิบห้า ก็เหลือเศษเป็น สิบห้า แล้วก็ หนึ่ง ส่วน สิบสอง คราวนี้เรามาดูวิธีการลบกัน แต่ก่อนที่เราจะทำลบเราจะต้องเข้าใจส่วนนี้ก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าเรามี แปด เจ็ด ส่วนหก เราสามารถ simplify มันได้ เนื่องจาก เจ็ด ส่วนหก เนี่ย มันเกิน หก ส่วนหก ก็คือมัน มันมากกว่า หนึ่ง อยู่ งั้นถ้าเราขอ หนึ่ง มาใส่ให้เขากลายเป็น เก้า ก็เป็น เก้า หนึ่ง ส่วนหก ต่อไปถ้าเรามีประมาณนี้ เจ้าเนี่ยมันเกิน หนึ่ง แน่นอน เพราะ หนึ่ง คือ สาม ส่วนสาม มันเกิน หนึ่ง อยู่ สี่ ที เพราะ สาม สี่ สิบสอง จริงๆ ถ้าเราจะเขียนให้ยืดยาว เราเขียนในภาพแบบนี้ก็ได้ สิบสี่ เนี่ย มันคือ สี่ สองส่วนสาม บวกกันกลายเป็น สิบเอ็ด สองส่วนสาม ได้เลย โอเคนะ ถ้าเกิดเรามี แปด สองส่วนสาม แล้วเราอยากขอ หนึ่ง เนี่ยมาจาก แปด อย่าลืมว่า หนึ่ง ถ้าทำเป็นเศษส่วน เราต้องการ สามส่วนสาม หนึ่ง ขอมาจาก แปด เหลือ เจ็ด เราเอาเศษ สาม ที่เราแตกมาจากก้อนใหญ่ๆ หนึ่ง ชิ้นเนี่ย เอามาใส่ สอง กลายเป็น ห้าส่วนสาม ต้องเข้าใจวิธีนี้ก่อน เพราะอะไร มาดูวิธีการลบกัน สมมุติว่าเรามี แปด สองส่วนสาม ลบ หนึ่ง หนึ่งส่วนสาม แปด ลบ หนึ่ง เจ็ด สองส่วนสาม ลบ หนึ่ง ส่วนสาม ได้ หนึ่งส่วนสาม จบแล้ว แต่ถ้าเรามี แปด หนึ่งส่วนสาม ลบ หนึ่ง สองส่วนสาม ล่ะ เรามาดูไอ้ตัวเศษก่อน เรามีอยู่หนึ่งเศษ เราต้องการหักออกไปสองเศษ มันหักไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ งั้นเราขอแบ่งแปดออกมาตัดเป็นเจ็ด ไอ้เศษที่ขอแปดเข้ามาเนี่ยตัดเป็นส่วนๆ เป็นสามเศษออกมา สามบวกกับหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นเจ็ด สี่ส่วนสาม พร้อมแล้วเราอยากเอาเศษที่มีค่าเท่ากับสองออกไป ก็เรามีเศษสี่ หักสองเหลือสองส่วนสาม เจ็ดลบหนึ่งก็เลยได้หก โอเคนะ